อ้าวคำนี้
มาในที่สาม มาเมืองในที่สาม
อืม
มาลุ้นกันทุกคนถ้าอื่นได้ผมจะอื่นตาม ยัง ลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อน สวยแล้ว
เออแล้ว จะเป็นยัง
She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it.
โอเคสวัสดีเด้อพี่น้องป้องปลายวันนี้เราจะทำคลิปอะไร
อย่างวะ ยำมักต้อง
เงียงเงี้ยหมกตอง
<laughs> ยำมักต้องไหม
ใส่ยัง
นี่เด้ใส่ ยำแม่บ่จะเข้ามายำบ่
กินเนื้ออยู่ที่เฮ็ดลายน่ะ
อุ้ย เป็นแซ่บ
มา
หมด กินซอยกันต่อหันหมด
เจ้าเอ้ยกินคนเดียว
จะกินซอยกัน
อืม
เอากินผู้เดียวมันสิหมดสิบ่สิบ่ขี่อยู่หมดคืนบ่มื้อนี้ พี่น้องกินยำบักตองเด้อนี่นี่นี่
ยำหมกตองหรือยำหมกเอือ
ก้อยก้อยก้อยใส่บักพริกข้าวคั่ว แซ่บ
มันบ่แซ่บล่ะ บ่กินเด้
บ่แซ่บ บ่แซ่บให้เตะดาก
จนอยากเตะด่ามันขอเงินเดียว
บ่แซ่บให้ให้เตะดากบักเหลิม
ไหลสาระอีกแล้ว วันนี้เราจะมาทำคลิปกินบักต้องกันนะครับท่านผู้ชมมาดูกันว่าผมกับแม่จะกินหมดไหมถ้ากินหมดนะครับผมจะให้เงินแม่ยี่สิบบาทนะครับถ้ากินไม่หมดนะครับผมไม่ให้นะครับ
หน่อยโพดยี่สิบบาท
นี่ อ๋อช่วงนี้เขาอยากปากแพง
สองพันซะ
เขาอยากปากแพงช่วงนี้เขามีเงินดอก แต่เงินจะใส่แต่ละมือยังไม่มีอยู่พี่น้อง โอเคนะครับอย่าลืมกดไลค์กด
อ้าว
subscribe ด้วยนะจ๊ะเอากิน
มากิน
ที่พี่น้องโน้มเป็นไง
อุ้ยแซ่บ บักตองหลายหลายผลผู้ใดอยากมาหาแม่ได้แม่จะพาไปเอา
เอาใส่
แต่เทศไทยบ่มี
เอาไปเอาเฮี้ยนเขาเดี๋ยวไปเฮี้ยนเจ้าของยังจะพาคนอื่นไปเอาเฮี้ยนเขาอีก
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ ชิมเบิ้ง
อืม
ชิมเบิ้งแซ่บ
กินไม่งีข้ามกัน
อืม ยำนี่กับยำบักตองกับพี่น้องก็ไม่หลาย
เออ เออ โอ้ตักโดนแท้ตักกันสิ บ๊อบบ๊อบ อะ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 
กินกิน ไม่เคยหนัง
มองนั่งกับว่ามีแม่สู
ถ้ามากินยิ่งอยากกิน
คือเงินกักกันเนี่ยนะ อืม
อย่างสดน้ำมันน้ำแน่ทั้งแสบคุณอ่ะ
เฮ้ยแสบว่ะ
อืม
เขาให้น่ะกินอยู่ไม่กินบักตองล่ะ เฮ็ดตา ไหนดูทุกคนดูคำนี้ทุกคน เป็นไง
แซ่บก็เห็นไปไหน
ของมากปะเนี่ย
มัก มักมัสยัง ผสม มักขั้นทั้งมัก
อืม
แซ่บๆพี่น้อง
เป็นไง
อืม ตอนไหนก็กินอันนี้ละ เพราะไม่ได้กิน ว่าจะซื้อเนื้อมาจุกับบ่มีก็จะว่าขาย
ไปยัง สภาพเงินแต่ละบาทก็ยังไม่มีติดตัวยังจะไปซื้อเนื้อมาจุอีก คิดเบิ่งเอา
อืม ก็จะกับว่าขายสำหรับ
แม่มันกินได้ป่ะแม่
อืม
ในบักตองไหม
เขาไม่ให้อื่น ได้จะไม่ให้อื่น
กินให้พี่น้องมึงด้วย
ไม่ใช่ว่าว่าให้อื่น คนอื่นเนี่ย อันแหลมๆมันนี่เอาว่า
กินแล้วเร็ว
มันจะไปทางใส่เฮ้าเขาจะว่าให้อื่นพี่น้องมันจะฆ่าข้อมันได้ไงผลไล่มัน
ใช่ไหมครับท่านผู้ชม
เขาจะว่าให้อื่น
ถ้าใครถ้าใครรู้นะครับคอมเมนต์มาได้นะครับ ในมันกินได้บ่ ไปอยู่พี่น้องด้วย
อ๋อก็ยังว่า กินได้อยู่แต่ว่าให้อื่น
เหลืออื่นเบื้อง ในหนึ่ง จะมาแซ่บวะ
จับ กินนะมันนวลนี่ ก็กินด้วย
กินเบื้องนู้นพี่น้อง
แซ่บ
ให้เยอะเฉียบ
ห้างเสียบใส่แม่เห็นอะไร ใส่ทะลุมันเด้
ขอจะพาเจ้าไปหาหมอเลยคนแรก หันเกิดเอียงขึ้นขอจะพาเจ้าไปหาหมอเลยเจ้าต้องห่วง
เออ พี่น้อง ในมันนี่นี่ในมันทางแสบหวานในมัน อืม อืม อร่อย
หรือเนอะ
อืม หรือบ่ลงอ่ะ ไม่ไง
ทุกคนรอคอยทุกคนรอคอยการเอื้อนของคุณคุณแม่อยู่นะครับ
อื่นไปลง แซ่บ
เอาไหมไหมเอาไหมไหมโดนหัว กล้าเทียม แม่แม่ไม่กล้าเอือนนะครับ เอาแน่นพอดีพอดีนะจะเอาแน่ไงพวก คนเมืองกอลัน คือเมื่อกี้เนี้ยมีคนอ่าโทรมาทวงหนี้นะครับหนี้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 กว่าแสนกว่าบาทนะครับก็โทรมาทวงนะครับยังไม่ได้จ่ายค่าไฟก็เลยครับช่วงเดือนนี้ เงินช็อตมาก ท่านผู้ชมถามเพื่อนการอื่นอื่นในของคุณแม่อยู่ อื่นโจ้ด้วยครับอื่นได้บ่ ถ้าอื่นได้ที่ก็จะอื่นน้ำ
น้ำแม่ไม่กินขึ้นมาอยาก
ทุกคนดู
นี่นี่ได้แม่
ถ้า อื่นลึดเลย
อืม
เจ้าอื่นไปเนี่ย
อุ้ยแล้ว
อื่นได้ครับผม อื่นยังไงแก้มป้องเหรอเจ้าตัวใครวะ
คือมาลง แม่ยายบอกคือมาลง
อื่นเนี่ย
ไม่มาลงไหม
ไงที่สองนะครับ ยังไม่อื่น
อ้าว คำนี้
มาในที่สาม มาเมืองในที่สาม
อืม
มาลุ้นกันทุกคนถ้าอื่นได้ผมจะอื่นตาม ยัง ลุกขึ้น ลุกขึ้นนั่น สวยแล้ว
อื่นแล้ว จะเป็นยังบ่เนี่ย ถ้าเป็นยังพากูไปหาหมอเลยเด้อ หันใจบอก
มันเป็นไง
มันตึกหลดในหัวใจโอ้ย
อีกนี่ไง อีกไง
นี่แต่ได้เด็กอื่น
โอ้
ยากก็ดิมันยังนี่
ทุกคนคือ
หันใจบอกนี่
คือ ดูดูคนจะกินให้ดูมันยังไง
นั่น เป็นไงบ้านี่
ไม่รู้ว่าเป็นยังไงล่ะ
มันก็แน่นะเอิบกัน
บอกข้อที่มันยังไงที่มาข้อมันยิ่งมันหน่อยนะ มันอื่นลงไปมันลึดเลยแต่เมื่อกี้เนี่ยว่าเป็นยังเลย ท่านผู้ชม คือมันอื่นได้ครับแต่ว่าเด็กๆน้องๆหนูอย่าไปทำตามนะอย่าไปอื่นนะ คือมันเป็นค่อนข้างเม็ดใหญ่นะครับ ถ้าคอผู้หญิงหรือคอเด็กอาจจะอื่นไม่ได้นะแต่ว่าถ้าเป็นผู้ชายอาจจะอื่นได้นะครับผมอื่นลงไปแบบธรรมดามากเลยลึดเลย
อื่นได้ปะในแบบไงนึงว่าค่าคอมบ่
ไม่รู้ ตอนนี้ยังคือยังยังแทบคอดเลย
ว่าเป็นแท่งใส่เด้
ลึดเลยวะเจ๊เจ๊ขี่ออกเอาเนาะ
แท่งใส่ เขาจะห้องว่าบ่ให้อื่นไม่บอกตองอยู่
เจ๊กะที่เราตะกล้อง
หนึ่ง
บ่นพ่อไป คือลูกหนี้มามารอทวงหนี้อยู่นะ <laughs> อยู่หน้าบ้านเขาโทรมานะครับวันไหนจะจ่ายเงินเขาเขาว่า คือแม่กับผมนะครับ <laughs> ค้างค้างค่างวด ค้างค่างวดค่าไฟนะมาสามเดือนแล้ว <laughs> ยังไม่จ่าย เงินชัดนะช่วงนี้ YouTube ก็ยอดวิวตกนะครับ ช่วยกันกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ
เดี๋ยวกัน นี่ พอแล้ว
คนอื่นได้ครับ แต่ว่าความผู้หญิงอาจจะเล็กไปนิดนึง มันยังมาเอื้อนสดๆเลย ดู ในใหญ่ๆเลยโอ๊ะเลย
ว้าย
กูไม่อื่นแล้ว กูไม่อื่นแล้วท่านผู้ชมมันเม็ดใหญ่เกินไปใครที่นี่ดึงกดไลค์กด subscribe ช่องเหลือนี้อยากให้ทำคลิปอะไรคอมเมนต์มาได้ด้านล่างครับท่านผู้ชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า let's go.